สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ FC แฟนคลับน้องซันขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดกันทุกๆคนนะคะ มีความสุขกันมากๆในวันสงกรานต์นะคะ คิวงานของน้องซันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนจะอัปเดตคิวงานนะคะ ขอรายงานความปลื้มส่วนตัวก่อนนะคะ เมื่อวานนี้กำลังกินข้าวอยู่เนาะก็เห็น เข้าไปเช็คข้อความอยู่ในตอบช่องคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปเนาะ น้องซันค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ น้องซันนะคะ สร้างความตื่นเต้นให้กับป้าเล็กนะคะ น้องเข้าไปโพสต์ขอบคุณที่ใต้คลิปนะคะ ไปคอมเมนต์ขอบคุณใต้คลิปที่ป้าเล็กทำคลิปให้ เพลงของน้องซันนะคะปลื้มมากค่ะ ถึงกับกินข้าวต่อไม่ลงเลยนะคะ แบบตื่นเต้นมาก แคปส่งให้เพื่อนๆดูน้องซันมาเม้น <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ขอบคุณน้องซันนะคะ ที่แบบ ไม่มองข้ามเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะสำหรับคิวงานของน้องซันวันนี้นะคะ มาต่อกันเนาะเดี๋ยวจะลืมนะคะ คิวงานของน้องซันวันนี้นะคะแม่แม่ FC แฟนคลับชาวจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็เป็นบ้านเกิดของน้องซันนะคะ ที่สัพยา วันนี้นะคะเป็นงานลิเกน้องขึ้น2 ทุ่มนะคะ ที่วัดสวนลำไยนะคะสัพยาชัยนาทเนาะก็ขึ้นเวลา2 ทุ่มนะคะ ก็เป็นโพสต์จาก เฟซบุ๊กนะคะซันวงศธร FC นะคะแม่แม่ FC แฟนคลับตรงนี้ก็ จะมีคิวงานของน้องซันลงอัปเดตให้เราได้ชมกันเนาะสำหรับซันวงศธร FC นะคะ ถ้าเราจะไปดูความน่ารักต่างๆ ของน้องซันวงศธรก็เข้าไปได้นะคะที่ Facebook นะคะของน้องซันไมค์ทองคำนะคะ ซันไมค์ทองคำ7แล้วก็ น้องซันวงศธรที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะขึ้นให้ดูนะคะว่าช่องทางการติดตามของน้องซันนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของน้องซันนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะแม่แม่ FC แฟนคลับที่ยังไม่เคยรู้จักช่อง YouTube ของน้องซันนะคะป้าเล็กก็ไม่เคยรู้จักเพิ่งรู้จักนี่แหละค่ะ น้องซันก็ลงคลิปนะคะ คลิปสั้นๆไว้เยอะคลิปน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแม่ๆก็เข้าไปดูได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ของน้องซันเนาะก็เอ้ยยังปลื้มอยู่เลยนะคะ ขอบคุณน้องซันนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วเมื่อคืนนะคะ มีใครได้ดูบ้างคะงานคอนเสิร์ตของน้องซันเมื่อคืนนี้ที่วัดแก้วนะคะ สนุกมากแล้วก็ปังมากๆนะคะสำหรับน้องซันเนาะ ดูนะคะมาลัย แบบเยอะมากเมื่อคืนปังมากๆเลยนะคะสำหรับน้องซัน แล้วก็น้องซันเก่งมากนะคะ แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆเมื่อคืนนี้นะป้าเล็กดูเนาะแบบ เก่งมากนะคะ แล้วก็ FC นะคะ เพลงเป่าให้รักเสกให้หลงเพิ่งจะปล่อยเนาะ FC สามารถร้องตามได้แล้วนะคะ สุดยอดมากเลยวัน2คืนนะคะ น้องซันวงศธรค่ะ2 ทุ่มค่ะ